มึงเป็นลูกผู้ชาย แต่มึงขาดด้วยความกล้าหาญ ทุกคนเสี่ยงตายเคียงบ่าเคียงไหล่กับพ่อ ออกไปปล้นเพื่อหาเงินเข้าในรังโจรของเรา แต่มึงกลับเอาเปรียบคนอื่น มึงกินแรงคนอื่นแม้แต่กู วันนี้ที่กูมาหามึงเนี่ย กูจะให้มึงไปออกปล้นกับกู ถ้ามึงไม่ไปมึงจะเห็นดีกับกู
พี่เพลิน ตั้งแต่เล็กจนโตพันก็ไม่เคยออกปล้น มันเป็นหน้าที่ของพี่และพ่อ พันก็เคยบอกพี่แล้วไง ถ้าหากพวกเราไม่ออกปล้น เราก็ไปหางานการทำใหม่ก็ได้ ทำไมต้องยึดอาชีพนี้
ไอ้พัน นี่มันเอาหัวคิดบ้างหรือเปล่า พ่อเราเป็นโจร จะเปลี่ยนอาชีพไปเป็นอาชีพอื่นสังคมและกฎหมายมันจะให้อภัยพวกเราหรือเปล่า
พ่อเป็นโจร
มึง
แต่พี่ไม่ได้เป็นโจรตั้งแต่เกิดนี่ทำไมพี่ไม่เลือกทางเดินล่ะพี่ ยังไงซะไอ้พันผู้เนี้ยก็จะไม่ออกปล้นกับพี่เป็นเด็ดขาด
เอาอย่างนี้ไอ้พัน กูเคยขอร้องมึงดีๆมาหลายหนนะ วันนี้กูจะชวนมึง มาประลองเพลงดาบกับกู
เฮ้ย
พี่เพลิน
ถ้ามึงไม่อยากปล้นไม่เป็นไร แต่มึงต้องล้มกูให้ได้ภายในสามเพลง ถ้าเกิดมึงล้มกูได้
จัดเลย
กูจะไม่บังคับให้มึงออกปล้นอีกแม้แต่ครั้งเดียวแต่ถ้ามึงล้มกูไม่ได้มึงต้องไปปล้นกับกู
เอาเลย
ตกลง
เฮ้ย เอาเลยเฮ้ย
พี่เพลิน พี่เพลินก็รู้อยู่แล้ว ไอ้พันพวกนี้จะมีฝีไม้ลายมือเก่งในอะไรนักหนา
ใช่
แต่ถ้าพี่ท้าไอ้พัน ไอ้พันก็จะสู้ เพื่อไอ้พันพวกนี้ไม่อยากจะออกปล้นกับพี่
ดีมากไอ้น้อง โบราณเขาว่าทุกอย่างต้องมีครั้งที่หนึ่ง ถ้ามึงมีครั้งที่หนึ่งในการออกปล้นครั้งต่อไปมึงก็จะมีความกล้า
ใช่
เหมือนเวลามึงมีเมีย
อ่ะฮะ
อ่าอ่า
มึงก็เริ่มจากมีเมียคนที่หนึ่ง
แล้วก็
แล้วมึงก็จะมีคนที่สองสามสี่ห้า ต่อไปเรื่อยๆ
เนี่ยพวกมึงก็ยิ้มเขาก็ไม่รู้
ไม่น่าไม่น่าลากมาเกี่ยวกันได้
มึงพร้อมไหม
ผมพร้อมแล้วพี่
โซ่โซ่ไว้ให้
กูเชียร์หลานกูไอ้พันสู้ๆพันสู้ๆไอ้พันสู้ๆ
อ่า โซ่โซ่
ไอ้พันสู้ลูก
นี่แน่
หนึ่งเพลงไปแล้วหนึ่งเพลงไปแล้วไอ้พันสู้ลูกไอ้พันสู้
แพ้แล้ว หลานมึงแพ้หลานกูแล้วหนึ่งเพลง
เพลงเดียวแค่เพลงเดียวเว้ยเพลงแรกเท่านั้นเว้ย
ไอ้พัน นี่มันเป็นเพียงแค่เพลงดาบเพลงแรก มึงยังมีโอกาสแก้ตัวอีกสองเพลง จับดาบแล้วลุกขึ้นมาน้อง เจ็บไหม
ตั้งใจไว้ตั้งใจไว้
ผมทนได้
กูอยากรู้ความเจ็บแบบนี้มากจังเลย มึงช่วยตบกูหน่อยได้ไหมถ้ากูแพ้เนี่ย
งั้นเราสองคนมาลองกัน
นี่ดูเพลงที่สองหลานกูล่องเรือหารัก
เฮ้ยหลานกูต้องสุรพลแล้วล่ะ
อ๋อ นี่ไง
ไอ้พัน
สองเพลงแล้ว
ยังเหลืออีกเพลงหนึ่งหลานกูเก่งอยู่แล้ว ไอ้หนู